ก็จะมาบอกวิธีเคล็ดลับการปลูกหอมนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่เกษตรกรโดยตรงนะคะทำมาอยู่แล้วนะคะ
เจ้าของสวนนี่แหละค่ะ
เจ้าของสวนทำเองนะคะ
โลดแหละโลดแหละโลดแหละอ๋อ เอาแล้วทำดินร่วนแล้วนะคะ
อ่าเราทำดินร่วนแล้วเราต้องใส่ขี้วัวก่อนไหมคะ
เออใส่ขี้วัวก่อนเลย เอาขี้วัว อันนี้อันนี้เป็นปุ๋ยคอกด้วยค่ะเด้อ
อ่าอันนี้เป็นขี้วัวนะคะ ปุ๋ยคอกเวลาเราอ่าพรวนดินอะไรเสร็จนะคะ ก็ ใส่ มูลนะคะ ใส่มูลวัวลงไปผสมค่ะ แบบนี้นะคะ
จะได้งามๆนะคะ แล้วก็สับให้มันละเอียดเข้ากันเด้อ
สับดินให้ละเอียดเข้ากันกับมูลวัวที่เราใส่นะคะ แบบนี้เลย ปลูกง่ายๆนะคะ ไม่ยาก
เสร็จแล้วนะคะ
อ่า
ต้นต้นกล้าเรานี่เราเราฉีกก็ได้นะฉีกให้มันให้มัน
พอ อ่า อ่าถ้าถ้าถ้าเราส่งไปแบบนี้นะคะฉีกก็ได้ค่ะ
อืม ฉีกฉีกฉีกออกได้
นี่ฉีกแบบนี้ก็ได้นะคะ
ฉีกได้นะคะ ฉีกได้เด้อ
อ่า แล้วความห่างความห่างนี้ประมาณกี่เซนคะ
แล้วก็ทำลงมา ประมาณ
ยี่สิบได้ไหมคะ
นี่แหละประมาณนี้
อ่า ประมาณสิบห้าเซนอ่ะ
อันนี้มัน
ประมาณสิบห้าเซนนะคะของความห่าง อ่าปลูกให้ดูอีกหน่อยค่ะ พอดินร่วนไปกับขี้วัวแล้วนะคะเราก็เอา ต้นต้นพันธุ์บัวของเราลงไปเลยแบบนี้ค่ะ ความลึกประมาณอ่าประมาณนี้นะคะ
ค่อนทึนค่อนทึน
ทำแบบง่ายๆนะคะ ถ้าใครมีฟางนะอันนี้แบบไม่มีฟางนะคะแบบไม่มีฟางก็ได้
ไม่มีฟางแล้วก็ค่อยมา
นี่ค่ะ
ฟางลงไป
ใส่ฟางลงไปคลุมดินไว้นะคะเพื่อไม่ให้ดินมันแน่นนะคะเวลาเรารดน้ำดินจะได้ร่วน นะคะรากเขาจะได้ไปไปเร็วนะติดไวนะคะแบบนี้ค่ะ
นี่แล้วนะ
อ่า
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำเลยรดพอชุ่ม
รดน้ำพอให้ชุ่มใช่ไหมคะ
อืมอืม
แล้วพอชุ่มแล้วนี่อีกกี่วันเราถึงจะรดอีก
บาวันครั้ง
อ่า ก็คือเว้นวันเว้นวันวันเว้นวัน
อืม
จนกว่าไอ จนกว่า
เออ
หัวจะติด
เออจนกว่าผักจะติดก็รดรดแบบนี้ประจำแหละ
อ๋อรดไปเรื่อยๆวันเว้นวันนะคะ
เออวันเว้นวัน พอผักโตขึ้นก็ ให้ชุ่มนิดนึงเข้าขึ้นไปอีก
อ่าพอพอเขาเริ่มติดดีก็สองวันครั้งได้ไหม
อืม อืมสองวันครั้งนั่นแหละ
อ่า ถ้าถ้าถ้าต้นเขาติดกับดินดีแล้วนะคะมันจะมีมียอดขึ้นมานะคะมียอดใหม่ขึ้นมาอ่าสองวันครั้งก็ได้นะคะในการลด แต่ถ้าสองวันครั้งนี่ต้องให้ดินมัน ลดลด ลดเยอะนิดหน่อยนะคะถ้าสองวันครั้ง นี่ค่ะง่ายๆค่ะง่ายๆเลยแบบนี้นะคะใครมีฟางก็เอาฟางกบนะคะใครไม่มีฟางก็เอาแกลบ เอาแกลบข้าวนะคะหรือว่า อะไรก็ได้ค่ะที่แบบเป็นเศษใบไม้อะไรก็ได้มาคุมนะคะ ง่ายๆ แต่ถ้าเอาฟางฟางก็จะต้นทุน ต้นทุนไม่เยอะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เขาเกี่ยวข้าวกันเนาะ
นี่ อันนี้เพิ่งเพิ่งปลูกแล้วก็
อ่า
ปลูกแล้วงามแล้วเธอก็มาลงตอน
อันนี้ก็คือพันธุ์ที่เรากำลังนำส่งให้กับ ทุกคนนะคะที่สนใจอยากปลูกนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ปุ๋ย ปุ๋ยนี่ใส่ได้ตอนไหน
ปุ๋ยเคมี
อ่า
ใส่เวลาที่ผักเราเริ่มติดแล้ว
อ่า เวลาประมาณ ถ้า ถ้าต้นผักเราเริ่มติดเราก็เอาปุ๋ยมาใส่เลยนะคะ สูตรปุ๋ยของเราที่เคยใส่ก็เป็นสูตรสิบห้า สิบห้านะคะ สูตรเสมอ หรือจะเป็นสูตรอ่ายูเรียก็ได้ค่ะ แต่ว่ายูเรียนะเขาจะแรงนิดนึงเนาะ ก็แนะนำให้ใส่สิบห้า สิบห้า สิบห้า สูตรเสมอนะคะ นี่ค่ะ
ท่านว่าของใจอยากถาม
อันนี้หอมบัวเราอันนี้ได้ประมาณ หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบวันแล้วค่ะ แบบนี้ เป็นต้นพันธุ์แก่กำลังพอปลูกเลยค่ะ อันนี้เราคุมด้วยฟางนะคะ รดน้ำก็ สองวันรดน้ำทีนะคะ นี่ค่ะ ใส่ใส่น้ำหยด ใส่สายน้ำหยดแบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลย ไม่ต้องดึงสายยางให้หนัก นี่ค่ะ ก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะส่ง อันนี้ก็จะส่งลูกค้าวันนี้นะคะ ที่สั่งไปนะ นี่ค่ะ สามารถขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ อ่า หนึ่งต้นนะคะ เวลาเราไปปลูกนะ เวลาเราเอาลงดินหนึ่งต้นแบบนี้นะคะ อ่า เขาก็จะแตกกอออกมาแบบ ประมาณนี้ แตกกอได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เกือบสิบต้นนะคะ ใน เกือบสิบต้นนะคะ ต้นหนึ่งนะคะ ขยายพันธุ์ออกมาเกือบสิบต้นนะคะ เป็นพันธุ์หอมแบ่งเลย
โอ้ ต้นยี่สิบต้นเลยแหละ
อ่า ยี่สิบ บาง บางกอก็ยี่สิบต้น นี่ค่ะ วิธีปลูกไม่ยากนะคะ ก็คือถมดินขึ้นมาแค่ประมาณนี้นะ ไม่ต้องเอาลึกมากนะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็ผสมดินนะคะ ผสมดินกับมูลวัวให้เข้ากันนะ ก็ปักชำลงไปแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ วิธีการปลูกหอมบัวนะคะ ไม่ยาก นี่ค่ะ เอาเสียม เอาเสียมสับแล้วก็เอาลงก็ได้ หรือจะใช้มือนะคะ จิ้มลงไปก็ได้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็รดน้ำ รดน้ำช่วงแรกๆนะคะ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะ ให้วันเว้นวันนะ พอน้องเริ่มติดอะไรแล้ว พอผักเริ่มติดแล้วก็ อ่า ใครมีปุ๋ยขี้วัวมีอะไรใส่ก็สามารถโรยลงไปได้นะคะ จะทำให้ผักเราเขียวนะคะ แล้วก็ยอดยอดแตกเร็วนะคะ นี่ พอประมาณอ่าได้หนึ่งเดือนนะคะ ได้หนึ่งเดือนผักเราเริ่มติดแล้วเราก็หว่านปุ๋ยสูตรปุ๋ยก็แนะนำให้เป็นสิบห้า สิบห้า สิบห้าสูตรเสมอนะคะ เพราะว่าเราใส่แต่สูตรนี้นะ อ่าบางบางครั้งก็มียูเรียนะคะ แต่ว่าเราไม่ไม่ค่อยนิยมนะคะ ว่ายูเรียเขาจะแรงนิดนึงนะคะ ถ้าใส่สูตรสิบห้า สิบห้านี้ก็จะพอดีค่ะ อันนี้นะคะ แปลงนี้ก็คือแปลงที่เราส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ อันนี้คือเราเก็บหมดแล้วนะ แล้วก็จะปลูกต่อ ก็จะปลูกต่อแบบนี้เลยค่ะ ปลูกต่อแบบนี้แล้วก็เก็บขายอีกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ได้ขายพันธุ์อย่างเดียวนะคะ เราขายให้ตลาดส่งแม่ค้าขายผักสดด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใครที่สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะคะ นี่ค่ะ การปลูกผักนะคะ มันเคล็ดลับหลายอย่างนะคะ แล้วแต่แล้วแต่เคล็ดลับใครเคล็ดลับมันนะคะ แต่ของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม่ยากนะคะ ใครที่สนใจก็กดสั่งเข้ามาได้ค่ะ ส่งจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ